ในพื้นที่เนี่ยสิ่งที่เราเผชิญอยู่กับพี่น้องก็เหมือนกับวิทยากรหลายท่านพูดถึงครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราถามต่อก็ว่าถ้ามัน สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วมันกระทบอะไร มันกระทบอะไรกับชาวบ้าน มันทำให้เกิดอะไรกับชาวบ้าน สิ่งที่ชาวบ้านตอบก็คือว่ามันกระทบการผลิตอาหารไม่ได้ หรือได้ไม่สมควรที่ควรจะเป็นหรือมันมีความเสี่ยง ทีนี้การผลิตที่ว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร อันหนึ่งเกี่ยวข้องเรื่องกับน้ำ อันที่สองเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุ์ อันที่สามเกี่ยวข้องกับเรื่อง ดินครับ แล้วก็การจัดระบบแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับคุณวิทูลพูดถึงว่าเราอาจจะอยู่ในภาวะแบบลดความเสี่ยงหรือ ลดความเสี่ยงจากการแปรปรวนของอากาศ สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือว่าเหมือนอาจารย์บุญรัตน์กับอาจารย์จตุพรพูดถึงครับว่า ปริมาณน้ำฝนในเขตจังหวัดสารคามไม่เคยต่ำกว่า 1,200 มิลลิเมตรแน่นอนอาจารย์จตุพรมีข้อมูล10 ปีย้อนหลังพบว่าไม่มีแต่ระยะเวลาการตกสั้นลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีระบบสต็อกน้ำในบ่อ หรือว่าการเก็บกักน้ำในบ่อของตัวเองเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาเลยเมื่อฝนทิ้งช่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับมือคือว่าคุณต้องคิดเรื่องการจัดการระบบสต็อกน้ำที่มันมีปริมาณน้ำฝนพอให้ได้ในระดับแปลง เมื่อฝนทิ้งช่วงคุณจะได้มาใช้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เราทำก็คือว่า จะคำนวณการรับปริมาณน้ำฝนให้พอกับการผลิตในแปลงยังไงอันนี้เป็นวิชาที่เราจะต้องทำร่วมกับชาวบ้านนักวิชาการต้องทำร่วมกับชาวบ้านเช่นอาจารย์จตุพรก็บอกว่า6 ไร่ต่อ1พื้นที่ต่อ6 ไร่ต่อ1หน่วยในการที่จะรับมืออะไรก็เป็นสูตรของอาจารย์ที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่จะต้องลงไปสู่การรับมือจริงๆอันที่สองคือว่าการเลี้ยงน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในแปลงอันนี้ก็เป็นการจัดการน้ำที่จะต้องออกแบบให้มันประหยัดและสอดคล้องซึ่งผมคิดว่าชุดความรู้ชาวบ้านอันนี้พวกเรากำลังเก็บข้อมูลว่ามันมีโมเดลมันมีตัวแบบอะไรบ้างที่มีการลำเลียงน้ำจากที่เราสต็อกไว้ในบ่อแล้วไปจัดการ ในระบบแปลงของตัวเอง อันที่สองก็คือว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงภาวะอากาศสิ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องการจัดการพันธุ์ ปัญหาคือว่าถ้าพูดถึงเรื่องข้าวเหมือนอาจารย์บุรัตน์ก็จะไปอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าว แต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าจะรับมือต้องเอาความรู้เรื่องการจัดการข้าวการจัดการเมล็ดพันธุ์ผัก มาให้ชาวบ้านเพื่อที่จะเป็น นักจัดการพันธุ์ในชุมชนของตัวเองให้ได้ เพราะว่าเขาอยู่กับการผลิต นักวิชาการอาจจะไม่ทันกับเหตุการณ์ในเชิงนิเวศทั้งหมด แต่ว่าถ้าเอาความรู้และเทคนิคในการจัดการรักษาความบริสุทธิ์ของพันธุ์ มาให้กับชาวบ้านเนี่ยอันนี้คือการรับมือที่แท้จริงเลย เมื่ออากาศมันเปลี่ยนแปลง หรือว่ามันเกิดภาวะ ที่จะต้องจัดการพันธุ์มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ในการที่จะจัดการพันธุ์นี้เป็นตัวเครื่องมือไม่ใช่ความรู้ที่ไปอยู่กับนักวิชาการอย่างเดียวนะครับคงต้องเอาความรู้ ถ้ามีข้าวก็ต้องเทคนิคการจัดการข้าวมาให้กับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าไป จัดการพันธุ์ของตัวเองและรักษาและพัฒนาพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามภาวะอากาศได้ผักก็เช่นกันอันที่สามเรื่องการจัดการดินพบว่าเมื่อฝนทิ้งช่วงเนี่ยดินที่มัน นาข้าวที่มัน ยังเขียวอยู่เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรด้วยเหตุผลที่ทำนาอินทรีย์ชาวบ้านบอกนาอินทรีย์มีอะไรที่มันทำให้มันต่างจากนาที่ไม่มีเคมี เขาให้คำตอบว่ามันมีอินทรีย์วัตถุเยอะเก็บน้ำไว้ได้เยอะ เวลาฝนทิ้งช่วงดินมันก็ยังชุ่มอยู่ข้าวเขียว อันนี้เป็น ผมคิดว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่ เกิดขึ้นในการทำงานของพวกเราและสำคัญที่ว่าการจัดการสภาวะอากาศ ในระดับแปลง ซึ่งถ้าแรงมากถ้าฝนแรงมากแดดแรงมาก พืชผักก็ไม่ได้ แต่การปลูกพืชในหลายระดับที่ชาวบ้านบอกว่าในหลายระดับแล้วก็ลด แสงลดความร้อนเนี่ยมันจะต้องทำอะไรได้บ้างอันนี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของพวกเราและการรับมือแบบนี้ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ชาวบ้านทำคนเดียวไม่ได้ครับจะต้องทำร่วมกับนักวิชาการเหมือนอาจารย์บุรศิษฐ์ว่าแล้วเราจะร่วมมือกันยังไงนี่เป็นประเด็นของผมครับ
ครับ